โอเคค่ะนักเรียนอ่ะเราได้เคยเรียนเรื่องเกี่ยวกับ occupation ไปแล้วใช่ไหมคะคือเรื่องของอาชีพใช่ไหมโอเคทีนี้ครูจะมอบหมายงานเรา เป็นงานเดี่ยวโอเคจะให้หนูอะค่ะไปค้นคว้ากับคำศัพท์เรื่องของอาชีพเนาะมาให้ได้มากที่สุดเลยนะคะทำเป็นรูปเล่มรายงานมาส่งครูวันพรุ่งนี้โอเค Are you understand?
Yes.
เฮ้ยพวกมึง เย็นนี้ไปห้องยูเซอร์เน็ตกันไปค้นหาข้อมูล จะได้ไม่ต้องถูกครูตี
อ้าวไอ้ไฟมึงว่าไงไปหรือเปล่าวะ
พวกมึงไปกันเถอะ กูไม่ว่างว่ะ กูมีนัดต้องรีบกลับบ้าน
เออ มึงทำงานคนเดียวได้ใช่ไหม มึงเข้าใจใช่ไหม
เออ กูทำได้
อืมตามนั้น บอกอาชีพภาษาอังกฤษ
อ้าวไฟ ยังไม่เสร็จเหรอคะ
ครับ
อ้าวทำไมล่ะครูเห็นเพื่อนๆไฟไปค้นคว้าที่ห้องยูโซมานะ
ผมลืมทำครับ
โอเคลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรทีนี้ เอางี้ละกันคนที่เสร็จแล้วนะคะครูจะให้คะแนนเต็มไปเลย แต่สำหรับคนที่ยังไม่เสร็จนะคะเดี๋ยวจะให้เราอีกหนึ่งวันเนาะแล้วก็มาส่งครูเดี๋ยวครูจะขอลดคะแนนลงนิดนึงนะคะอ่ะโอเคประมาณนี้เนาะวันนี้เพราะงั้นเดี๋ยว see you again tomorrow ค่ะ
กูเห็นมึงกลับบ้านอย่างเร็วรับปากไว้มั่นไว้บอกว่ามึงจะทำได้
คือกู
เออช่างมันเถอะแล้วจะเอาไงดีล่ะ
เอางี้เอารายงานมาเดี๋ยวพวกเราไปช่วยไฟท์ทำกัน
พวกมึงไม่ต้องมายุ่งกับกู ทำเองได้
กูอุตส่าห์เป็นห่วงมึงไอ้ไฟ มึงจะเอาแบบนี้ใช่ไหม
เฮ้ยไฟมึงเป็นอะไรมากกว่าวะ มานั่งทำไมตรงนี้คนเดียว ดูท่ามึงดูเหงาเหงา
เปล่ากูไม่ได้เป็นไร
มึงอย่ามาโกหกกูเลย ดูท่ามึงดูแปลก
ออม ถ้าคนที่มึงรักขอตังค์มึงแล้วมึงไม่มีให้มึงทำไงวะ
ๆอ้าวแล้วมึงจะทำไงนอกจากจะขอพ่อแม่ ทั้งวันนี้กูยังขอยากกูอยู่เลย
ก็มีวิธีเดียวแล้วดิต้องขโมยพ่อแม่กูใช่ไหมวะ
อ้าวไอ้ไฟเรื่องนี้มันเรื่องใหญ่แล้วนะเว้ย
งานนี้มันไม่ใหญ่หรอกนะเว้ย
ไม่ใหญ่แน่นะวิใช่ ไป เราไปตามล่าหาความจริงกัน นี่ครับ ขออนุญาตใช้ห้อง user นี่ครับ
เชิญครับ อย่าลืมลงชื่อเข้าใช้กันด้วยนะครับ
ครับ ไฟไฟใช่คนนี้หรือเปล่าวะ
เออใช่ใช่
คนนี้แน่นะ
ใช่ น่าจะไม่ใช่แล้ว น่าจะเป็นมิจฉาชีพมาหลอกเอาเงิน
น้องๆก็จะมีปัญหาเรื่องการใช้โซเชียลมีเดียกันใช่ไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวพี่จะให้ดูอะไร
ว่าเด็กๆ ในยุคนี้ต่างมีโทรศัพท์ส่วนตัวและใช้สื่อสังคมออนไลน์กันเป็นจำนวนมาก ดังนั้นเรื่องของการรู้เท่าทันโซเชียลมีเดียเพื่อไม่ให้ถูกหลอกลวงหรือตกเป็นเหยื่อจากผู้ไม่หวังดี จึงเป็นเรื่องจำเป็นไม่แพ้กัน แล้วเราจะมีวิธีสอนเด็กๆ ให้รู้เท่าทันเรื่องนี้ได้ยังไง
ขอบคุณครับนะเว้ย
พวกกูก็รักมึงเหมือนกัน กูรักมึงเหมือนกัน
เราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกัน